สักหนึ่งที่ค่ะพูดถึงที่เชียงใหม่ไม่ได้เห็นบรรยากาศของดอยอินทนนท์นานแล้วนะ
ค่ะ
นะคะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ยอดดอยอินทนนท์กันหน่อยนะคะยอดดอยอินทนนท์ในช่วงฤดูฝนก็ยังคงมีทิวทัศน์ทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าทอแสงสีทองที่งามตานักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปสัมผัสอากาศบริสุทธิ์นะคะของเช้าวันนี้ที่บนยอดดอยอุณหภูมิวัดได้ สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ สวยไหมล่ะสวยมากจริงๆขนาดแค่ภาพนะคะคนที่ไปอยู่ตรงนั้นบอกว่าโหประทับใจไม่รู้ลืมเลยนะคะสภาพอากาศบนยอดดอยในวันนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่า สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะนะถือว่าเย็นสบายเลยทีเดียวค่ะเช้าวันนี้ท้องฟ้าโปร่งทำให้มองเห็นภาพพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าบริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง นะคะสีทองเหลืองอร่ามงามตามากเลยนะคะนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปบอกว่าในช่วงฤดูฝนก็ไม่ผิดหวังนะสามารถเก็บภาพบรรยากาศที่สวยงามเอาไว้ได้นะคะไม่เพียงแต่ช่วงของอากาศที่แบบอากาศเย็นๆเท่านั้นนะคะบอกว่ายังมีทะเลหมอกคล้ายกับปุยนุ่นลอยระร่องอยู่นะคะบนท้องฟ้าอย่างสวยงามเช่นเดียวกันอย่างเช้าที่ผ่านมาเนี่ยที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะและที่ทำการอุทยานอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสค่ะอากาศก็ถือว่าเย็นสบายไม่หนาวจัดจนเกินไปเหมือนในช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ซึ่งช่วงวันหยุดที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติขึ้นไปสัมผัสอากาศบริสุทธิ์บนยอดดอยกว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เตือนนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้ขับรถด้วยความระมัดระวังเนื่องจากอยู่ในช่วงฤดูฝน ถนนบางจุดก็อาจจะลื่น บางคนไม่ชำนาญเส้นทางก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยค่ะ หลายๆคนก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้
ใช่
ค่ะ
มาเที่ยว